สวัสดีครับมาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับของวันของวัน วันพฤหัสนะครับ หุ้นรอบบ่ายจะเป็นชุดของสองตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวของนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายของ สาม รอบนะครับ หุ้นรอบบ่ายวันวันพฤหัสเป็นเลข หกสิบ นะครับคำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัว หกสิบบวก ยี่สิบสี่ ได้ แปดสิบสี่ นะครับ หกสิบลบ ยี่สิบสี่ ได้ สามสิบหก ครับ คือกดตั้งแต่ สามหก สามเจ็ด ไล่จนไปถึง ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ไล่จนไปถึง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ แต่เหมือนเดิมครับตอนกดจริงท่านจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ แต่ตัดแล้วจะตัดตัวได้ถูกออกนะครับ ก็ถูกรอบบ่ายถูก ก็ถูกนิเคไปนะครับนิเคบ่าย สองล่างคือ เจ็ดหก นะครับ ก็ถูกนิเคไปนะครับ ถูกแล้วคือหยุดก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะแต่ว่าบางท่านอาจจะตามต่อหรือจะหรือจะไม่ตามก็ตามแต่สะดวกครับ แต่ว่าถูกนิเคแล้วหยุดคือ ปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็คือ รอวันต่อไปแทนนะครับ โอเคนะผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ